สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าและหน้าใหม่ทุกคนด้วยนะครับ และคุณกำลังดูคลิปของช่อง M Upside Down ครับเรียกได้ว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่คั่นกลางนะครับคือจริงๆผมว่าจะทำคอนเทนต์ว่าด้วยเรื่อง mod ในเกม Terraria คือวางแผนไว้ตั้งแต่วันจันทร์แล้วแหละครับ คือเขียนบทอะไรไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้อัดนะครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันเป็นคลิปที่อัดค่อนข้างยาก ก็เลยคิดว่าเก็บคอนเทนต์ mod ไว้ก่อนดีกว่านะครับ ผมก็เลยมาทำคลิป Relic แทน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีคนมาดูไหมนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็คงอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจกับ Relic มาก แล้วก็มันมาตั้งแต่เวอร์ชัน1.4 ได้แหละครับ การที่มาอธิบายเรื่อง Relic ในเวอร์ชัน1.4.4 จนจะ 1.4.5 แล้วเนี่ยก็ดูแปลกๆไปหน่อย แต่ว่าผมก็ทำอยู่ดีนะครับ โอเคครับ เราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าฮะ Relics มันเปรียบเสมือนถ้วยรางวัลนะครับ ที่เราสามารถเอาชนะบอสตัวใดตัวหนึ่งได้ในโหมด Master อย่างเช่น King Slime Relic ก็จะ drop จากบอส King Slime The Destroyer Relic ก็จะ drop จาก The Destroyer คือถ้าเราสู้บอสในโหมด Expert หรือว่า Classic เนี่ยหรือว่า Journey ก็ได้ มันจะไม่ drop Relic ให้นะครับ ก็คือมันเปรียบเสมือนถ้วยรางวัลของผู้พิทักษ์ที่แท้จริงเลย และ Relic เนี่ยยังได้รับชื่อโดยนัยว่า Master Trophy ก็คือเป็น trophy ในรูปแบบ MasterMode นั่นแหละครับ ซึ่งนี่ก็คือหน้าตาของ Relic ที่มาในรูปแบบบอสนะครับ ซึ่งก็จะมีสลับบอสทุกตัวเลยนะ แล้วก็ในส่วนนี้ผมลืมอธิบายไปนะครับ Relic ทุกอันเนี่ยจะมีโอกาส drop 100%เลยนะสลับบอส หรือว่ารับประกันเลยนั่นแหละ ถ้าเราสู้บอสได้เนี่ยก็คือได้แน่นอน ซึ่งก็แน่นอนครับ มันมีเยอะมากๆ ซึ่งก็ไล่ตั้งแต่ King Slime ยัน Moon Lord เลยล่ะครับ ซึ่ง Relic เนี่ยมันยังมีในรูปแบบ mini boss ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมีถึง 10 ตัวด้วยกัน แล้วก็มาจากอีเวนต์ต่างๆในเกมทั้งนั้นเลยล่ะครับ แต่ว่าที่ต่างออกไปจากบอส Relic เนี่ย เพราะว่ามันจะมี mini boss Relic บางอันครับที่โอกาส drop เนี่ยมันไม่ถึง 100%ซะทีเดียว ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าอันไหนมันมี 100% หรือว่าโอกาส drop เนี่ยมันไม่ถึง 100% บ้าง โดย Relic ที่มีโอกาส drop 100%เนี่ยก็จะมีอยู่ 5 อันด้วยกัน ก็คือครึ่งหนึ่งนั่นแหละ ก็คือจะมีของ Flying Dutchman Dark Mage Ogre Blessy และ Martian Sorcerer ส่วนที่เหลืออีก 5 อันเนี่ยจะเป็น mini boss ที่มาจาก Pumpkin Moon และ Frost Moon นะครับ ซึ่งบอสในอีเวนต์เดียวกันเนี่ยโอกาส drop ไม่เท่ากันสักตัวเลยครับ ดังนั้นผมจะอธิบายรวมไม่ได้ ในอีเวนต์ Pumpkin Moon ก็จะมี Morning Wood ที่จะมีโอกาส drop อยู่ที่ 25 ถึง 100%และ Pumpkin ที่จะมีโอกาส drop อยู่ที่ 50 ถึง 100%ในอีเวนต์ Frost Moon ก็จะมี Ever Scream ที่จะมีโอกาส drop อยู่ที่ 20 ถึง 100% Santa NK1 ที่จะมีโอกาส drop อยู่ที่ 25 ถึง 100% และ Ice Queen ที่จะมีโอกาส drop อยู่ที่ 50 ถึง 100%โดยส่วนตัวผมว่า Developer เนี่ยคงเห็นปัญหาที่ Relic เนี่ยมันรกกล่องรกตัว ถ้าเราเล่นอีเวนต์ Pumpkin Moon หรือว่า Frost Moon จนไปถึง wave ท้ายๆเนี่ย mini boss ก็จะมาค่อนข้างเยอะ หรือว่าแบบเยอะมากๆเลยก็ว่าได้ ถ้า Relic มีโอกาส drop 100%เนี่ยก็คงจะรกตัวพอสมควรเลย แต่ส่วนตัวผมว่าไม่ต้องก็ได้ฮะ เพราะว่าเราก็สามารถแก้ปัญหาได้ง่ายๆครับ นั่นคือการขายนั่นเอง อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ ถ้ามองในแง่ดีก็เราก็ไม่ต้องไม่มานั่งเก็บ Relic ทุกอัน คิดสภาพฮะ ถ้าเราเล่นเจอไปถึง wave สุดท้ายที่แบบมีแต่ mini boss ส่วนใหญ่เนี่ยเรียกได้ว่า Relic เต็ม arena แน่นอน แล้วก็อันนี้ขอแถมนิดหน่อยนะครับเพื่อให้คลิปมันยาวขึ้นนะฮะ ถ้าใครรู้สึกว่าการวาง Relic แบบเป็นทางตรงแบบนี้เนี่ยมันดูน่าเบื่อแล้วก็จำเจเกินไป ทุกคนลอง search ในเน็ตดูครับว่า Terraria Relics Building ทุกคนจะเจอแท่นวาง Relic ที่สวยๆทั้งนั้นเลยล่ะครับ ยังไงก็ลองค้นหาแล้วลองสร้างตามดูนะครับ ในแบบช่วงต้นคลิปหรือว่าปกคลิปเนี่ยผมก็เอามาจากในเน็ตนี่แหละ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคลิปว่าด้วยเรื่อง Relic ในเกม Terraria ก็อยากจะบ่นเรื่องหนึ่งก็คือตอนที่ผมหาวิกิเพื่อเอาข้อมูลมาใส่ในคลิปนี้เนี่ย ผมก็เหลือบไปเห็นไอเทมชนิดหนึ่งครับที่น่าเอามาทำคลิปมากๆ แล้วก็ผมทำคลิปนี้เนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วด้วย ถ้าเลิกตัดคลิปนี้เนี่ยก็คงจะเสียดายแย่เลยแหละครับ ผมตอนนั้นคือแบบมาอะไรตอนนี้วะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไว้ทำคลิปหน้า แล้วก็อาจจะลงวันจันทร์ละมั้งครับ เพราะว่าวันจันทร์เนี่ยมันก็เป็นวันหยุดด้วยนะ หรือว่าถ้าผมไม่มีเวลาเนี่ยก็อาจจะลงวันอังคารไม่ก็วันพุธเนาะ ส่วนมันจะเป็นคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็อย่าลืมติดตามชมนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ